พี่อู๋รู้ไหมคะว่าสมัยเด็กเราเคยเชื่อว่าคนมีการศึกษาน้อยคือคนที่ด้อยโอกาส
จริงอันนี้เห็นด้วย
ดิฉันเสียดายมากนะเพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยที่คนที่จะ เราเกิดจากถิ่นทุรกันดารสมัยนั้น โอกาสเด็กสมัยนั้นที่จะเรียนมันน้อยมากแทบจะไม่มีเลย
อืม
หรือแม้แต่ปัจจุบันนี้ก็จะมีเด็กหลายๆคนในทุรกันดารในต่างจังหวัดที่จะไม่มีโอกาสได้เรียนมันก็มีนะแต่ดิฉันอยากจะบอกว่าอย่าไปน้อยใจค่ะเพราะว่ามันจะมีอาชีพที่มีทั้งอาชีพที่ได้รับการรองรับเช่นพนักงานบริษัทพนักงานอะไรต่างๆที่จะเข้าสมัครงานในบริษัทต่างๆแน่นอนเขาดูวุฒิการศึกษา
อืม
อันนี้เราพลาดแน่ๆ
อืม
แต่สิ่งที่เราไม่พลาดเลยคือโลกปัจจุบันนี้มันเปิดกว้างพี่อู๋การค้าขายโดยเฉพาะเทคโนโลยีเชื่อมเราเชื่อมโลกสมัยนี้เราก็ต้องเป็นคนที่เรียนรู้ตลอดด้วย
อื ม อืมอืม
ไม่คืออย่าเป็นคนหยุดเรียนรู้แต่การที่เราแสวงหาความรู้เรารู้เยอะเราเห็นเยอะเราเห็นกว้างเราเห็นสุดขอบฟ้าเลยเพราะทุกวันนี้เทคโนโลยีช่วยเราเยอะในการที่เราจะหาข้อมูลสนับสนุนสิ่งที่ตัวเองรักและชอบ
อืม